สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจคันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา
ก้อนดินหินเล็กใหญ่
ธรรมชาติสร้างไว้ให้สุขสันต์
ก้อนดินเลี้ยงพืชพันธุ์
ให้ชีวันได้อาศัย
ส่วนหินนั้นแข็งแกร่ง
สามารถต้านแรงลมได้
เม็ดละเอียดนั้นคือทราย
ประโยชน์มากมายควรรู้เอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเค้กกับครูอุ๊จะมาสอนในหน่วยเรื่อง ดินหินทรายค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักดินหินทรายพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆ ดินนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลและสีดำนะคะ ขายแป้ง เนื้อละเอียดและนุ่มค่ะ
ประโยชน์ของดินนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นำมาสร้างบ้านหรือปราสาททำเครื่องปั้นดินเผา และใช้ในการปลูกต้นไม้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ หิน หินจะมีลักษณะเป็นสีขาว เทา น้ำตาล และดำ รูปร่างค่ะจะไม่แน่นอนนะคะ จะเป็นก้อนแข็งๆค่ะ
ประโยชน์ของหินค่ะทำให้เกิดชั้นน้ำตกนำไปสร้างกำแพง และใช้ในการตกแต่งสวนหรือต้นไม้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นทรายนะคะ ทรายจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลและขาว เป็นเม็ดเล็กๆ และหยาบ น้ำจะซึมผ่านได้ดีค่ะ
ประโยชน์ของทรายค่ะ ใช้ขัดผิว ใช้เล่นเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการ และทำให้ทะเลสวยงามค่ะ
ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเครื่องใช้ที่ได้จากดินหินทรายมีอะไรบ้าง เครื่องใช้ที่ได้จากดินหินทรายนะคะ ก็จะมีหม้อดิน
โต๊ะหินอ่อน
กระจก
เครื่องปั้นดินเผา
โอ่งค่ะ
เตาเผา
แล้วก็ครกค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักดินหินทรายและประโยชน์กันไปแล้วนะคะ ดินหินทรายเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ที่มีอยู่อย่างจำกัด เราต้องอนุรักษ์และนำมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ และอย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเค้กและครูอุขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ย